นาว่ Mango, เออโอเคเป็นอะไรตีมนาว่ะโะเทปป่ะชมพูสวนนึมชมกของดุก็คือขมชมพุของพ่อกับแม่ี่เด um> ้อนนี้นะเอ้ยคุณผู้ชมอืกินได้เดียงเลยพี่น้องแมงเท่ากกินแต่ช้นกินทุกชิ้นมาดะว้าลูกชาวข่อยมาแล้วไก่กินปินปินไม่กินทุกชิ้นแซ่บมาโดะเซ็บพี่น้อปินปินนะ เยี punched, kicked, dled, you, ่ยมปลาดุงเห็ดอไเห็ดแช่เห็ดแช่คือปลาดุงเห็ดเยี่ยมปลาดุพกยพ่้พ่อกินเห็ดสิแต่ละคนว้าเนาะพตังความบ้านอะสิฟังความแม่สิฟังความพ่อพี่น้อมวนอยู่ปะมวนอีมวนบะมวนมวนเด้พอจันเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้พี่น้อยดื่มโทรศัพท์เซอร์แมน ลืมโทรศัพท์อยู่รถแท็กซี่เพื่อนขึ้นรถอยู่โรเปียนสันแล้วก็มาอยู่หน้าด้านไทยนี่แหละพี่น้องเนาะก็ลืมโทรศัพท์อยู่รถบาดนี่นะแล้วก็โทรศัพท์เราเป็นโทรศัพท์อ่าทีพนไทยคลิปเนาะเครื่องที่เพ่นไทยคลิปประจำนะพี่น้องเลยก็เลยดีท่อเพื่อนความจําดีแน่จำเบอร์แท็กซี่เพื่อนได้พี่น้องเลยเนาะ จำเบอร์แท็กซี่ได้แล้วก็เลยคอยืมอ่าเบอร์โทรน้ำเอื่อยใจดีเพิ่นอยู่แถวด่านนี่แหละเนาะโทรหาโทรหาไอ้แท็กซี่เพิ่อนโลยก็เลยให้ยไอ้แท็กซี่เพิ่นกลับมาส่งอีกรอบหนึ่งจ่ายค่าเสียเวลานเราสองร้อยห้าสิบอันตอนเรามาส่งเ้าอยู่รถปันสันมาด่านเนี่ยร้อยห้าสิบหนึ่งบัดจ่ายค่าโทรศัพท์เราสองร้อยห้าสิบ เออเรากลับมาอีกรอบมาฮอดปังไทยแล้วป้าลุงมาฮอดก็เล่นไส่ควงของลินเพิ่นเลยเน,นี่<ม>แหละความไฟพัน <laughs> มาฝังไทย,ย,ยว่าดีนะสกีว่าสิดแ่นแซ่์่าเข่าปิ้น,พนเพิ่นเห็นของลินด,นดเ,เรียบร้อยเลย พักทายสบายดีประดุงฟังทายเด้อเนาะมาหอดมาถึงแล้วอยู่โรบินสันพี่น้อง,งเอ้ยเพิดอย่างมาหยดเหรียญอัน,นียังตุ๊กตาหยดเหรียญนน้อยนะสิบบาทนะอันนี้มันแพงอันนี้นะเนาะร้อยสองร้อยลายหูลายตาเนี่ยไฟคืออนี้เป็นสุร์ฮานพี่น้องเอ้ยเนาะคนละลายบอลจอดรถท่นบอมีพี่น้องเอ้ยนัง่นนนนง,ง,นงตุกต๊กๆมา ตุกๆว่าพัเอิรสกาลแลบบอกพัันว่าเอ่าเป็นหัวยงหัวยงจากด้านมาโรบินสันนีอยห้าสิบพี่น้องเนาะคาะขกตุกๆเป้นนี่ก้ยิมเปื่อเปื่อยมากว่ะสบายดีเลยเออพนค้าอยู่นะเรียบร้อยเดี๋ยว่ะยังอยู่วะยังเอ เวลานั้นบ่เวลาหกเกี้ยวมารินพ่อมวนกระพาะแล้วาเรยิงได้ลายกันจะเพิ่มเวลาขึ้นเออถูกเราเห็นคือยิงเสร็จแล้วเราก็ะเดียดแท้นนะยิงสตอเบอรี่พอดีนะยิงให้ลูกให้ลูกเรียวนะแม่รินเออเรียวเออต้องต้องเรียวเออโอ้เย็นขับรถแต่น้อยแล้วมันตายแกอึ๊บ อึบอึิ้มนะแม่มือนะอ้ใส่กระนำใส่เราใส่ลูกเาพ่อกับแม่พี่มักนะลูกเรบไม่ได้ปันใดเวลาได้สามดาวนะโอ้จริงด้อยเวลาดูมาลงมามานน่ขอราดิบรถน้องขับรถบังดู <Billie S 1> อ้าวมันมีสุดต่ำเลยเนาะเซ่บๆเลยนี new new other, ่น <necessary> ิวข ah, ่าได้ไมเชืยังไม่ยิ้วเข่าเลยตูที่ไปอี่อีกเดีหนึ่งอีกเดี๋ยหนึ่งบ่อีกเดี๋ยหนึ่งบ่อ้าวนี่เคูณสอเียจะหยอกจะเียจะหยอดจะเียนจีิไเดี๋ยหนึ่งดิ้นให้ชิลๆมาดิ้นมม่ผมึบ ไปมึงนี่เอ้าเอาเรียบร้อยอ๋อบุกปิดหัวอะไรเห็นมันถีบทางมันเลยลูกพากันลูกเยี่ยบมนี่เออไม่เยียบเข้าไปยังเดียวลูกเข้ามุมยังเดียวเข็นไปตามทางเด้อเพิ่นเก็บยางิ่นเก็บผลไม้บ่ ข่าวไปไปแต่เซพแท่นนีดดน่ดูเดียนวนะดิดนมานะเอาที่ลูกครับครับครับไป,ปกินข้าวแล้ววันต่อวนแม่ังความเป็นอะสิฟังความแม่สิฟังความพอ่อออาพี่น้องเอ้ยนาะตัดภาพมาบ้าน,นี่ เมืย์ดินเนยดินจักอันเนยดินสามันบ่คือจองันนี่เอาของแม่ก็ได้นี่ดูอ่ะอ้าวเลยพาตะดามากินปิ้นปิ้นชมใจวันนี้ปะรู้นี่นะปิ้นปิ้นเลยนี่บ่เป็นปิ้นอันนี้บ่เอออันนี้ปิ้นปิ้นไปด้วยมายังกอซื้อมานะเอหอยหอยของมาขวดจานเลยยิ้มสบายดีดีสบายดีปะโลยตะดาได้กินชมใจ อันนั้นคือเฮดเค็มเออเดี๋ยวเฮดเค็มมาเดลยสิเอาใหม่เด้อหนามันปินปิ้นอยู่สามคนพอรู้ชมใจแล้วพ่อบ้านนี้นะโอเคแล้วพ่อบ้านเนี่ยเอ็นแมวทั้งเฮดคะแนนดีๆได้มาชิปตลอดได้เสีเด้อให้มาเก้ามาชิปได้สเสีด้อใคนอยากได้กินพออ่อจันพามากินนะเด้<พ>อฮะเฮดเค็มนะรอจังหน่อย ด้วยตั fiz ้งหน่อยกินอันอื่นก่อนดุกินอันอื่นก่อนเป็นยังไงพอคอยกินซูชิไปซองสามอันคือว่าอยากอยู่แล้วเฮ้ยตอนแรกก็หิวหิวกินบ๊วยลายพี่น้องเลยเนาะฮ่าจนลังเอื้อเพิงเชื่อจนเอื้อเลอะเออะเลยเยียบมั้ยฮู้หุ่นอยู่วะหุ่นมาเต้นดอง ใเฮดเค็มยังบโมไม่รอเฮดเค็มแป๊บนึงโอ้คนอยากกินเห็ดเค็มอยู่บ้านเท่าก็ได้เนาะโมแม่เฮดเค็มรสมินดำอะโมแม่เห็ดเค็มสีขาวรอแป๊บนึงแป๊บนึงมันสิโดมค่ะมาเดินปลาลุงเด้อเนาะมากินน้นจิ้ปิ้นน้ำม้งเซอร์เนี่ยน้องเซอร์ก็ไม่นัดเอาน้ำซุปเป็นน้ำใสเราเลยนะจะจืดๆเนี่ยคนกินเพรไกอะอาบ่าเฮดอันนี้อาว่บ่มแม่เฮดเค็ม มาติมังนาวบอเออโอเคเป็นอะไรตีมงนาวมาดุแถบมะขมสุขของดุก็คือามสุขของพ่อกับแม่ี่เด้วันนี้นะเอ้ยกระม เพิ่นกินได้เดียงเลยพี่น้องแมงเท่ากับกินแต่ซูชิประมาณสี่หาคำควนต้มนี่เลยไม่ได้ไม่ได้ปัญใดเนาะอิ่มไปโอ้เพิ่นมีสูตรเห็นเหรออิ่มไปเด้อเด้อสาวกินอยู่เพื่อนเราเนี่ว้าคิดว่าเจ๊งเพื่อนเราเชื่อน้ำอืมกินลูกชิ้นมลาดุปลาลูกสาวข่อยมาแล้วไก่กินปิ่นๆมากินลูกชิ้นแซ่บวปลูกแซวอยู่น้องปินปินเนาะ เยี่ยมปลาดุงเห็ดเป็ดเห็ดเชี่ยบคือปลาดุงเห็ดเยี่ยมปลาดุงพอกินมากไปที่นี่กว่าพ่อกินเห็ดติแต่ละคนว้าเนาะอ้ากินกินกินเด็กกินแล้วออกไปบัดนี้เจะหน่อยกับมื่อแล้วปลาดุงเลยเนาะไปดินก้อนเออไปดินก้อนโอเคไปดินก้อนอิ่มแลยอิ่มนะเพราจานกินเปิดหายได้ ใส้ทงเสือดละคือบอกทุงเสือมากม่ตุยบอกไห่ฮอมาให้แล้วน่ะใส่ทุงเสือดได้โมมี่เมตุยว่าใส่ทุงเสือดไม่เมตุยเลยไปสิเดะเอาเมื่อได้บะเิ่นให้ปะเิ่นให้บ่เิ่นิใไม่เอาเงินครับ่เนาะโอ้ยไม่ตุยนี่บอกร้านว่าให้ใส่ทุงเสือเมื่อปะเมื่อหนาก่อนเนาะบอกไม่ตุยว่าเขามีเงินงานก่อนรอบหนาก่อนเท่าสิภาพตุยมากสุด เปลือนแน่นี in. ่เสือแนช็ชกโกไลตเพื่อนก็มันกับเพืือนที่เธอต้องเสือเยอะบอกไปตุ้รับเพื่อกในตู้ที่เธอต้องเสือค่ะกินงคีบคีบนะแสบแสเนาะกินข้าวอิ่มแล้วมาใส่เหรียนต่อที่เพื่อนแลกไว้พี่น้อยเนาะแลกไว้ยังโบว์ดอยู่ก่อนเมื่อมวนมวนมวนสุดยอดพอมวนก็รู้อีก เอ๊บเออ่าแบทแมนเชอ่์กัเบิรพี่น้องเลยน้อแบทเบิร์ายหูลูกสาวจนแบทเบิรเสียขาเสียขาแล้วเบิร์ตได้ดูเบิรแล้วเบิรแล้วอะไรดิมันเบิร์แล้วเบิรเวลามวนแล้ว เอามาอีกเอายังมาอีกบันนึงโอ้ <c oughs> อยยังหดอยู่ใช่ผู้ไม่ดินเป็นแท้นี่ขอเอาขอเอาไปแล้วหรอกินกันเด่งลายได้จะคะแนนดินน่ะจะพอจะได้จะคะแนนสอโอ้เก่งแท้ดีนี่ไปไปนี่ ดเดียว,วงินแนวินเี่เดียวดเดียน่ดแบบิล้วรถแบบมืออาาได้รถมีมือปาเ่าได่ะื่อนวอป่แบบปะอ๋อื้ออย่างรถตะอพกันพลุงพลังเลยมันขึ้นรถเออไปซื้อขนมป่ปปป,าปาออยางเลยป ตัดมาบัดน,นี้ออกมาข้างนอกแล้วป้าลุงมานีเมื่อแล้วบัดน,นี้ค่ำแล้วจะพาวิโกรถได้ดดไดไจักแล้วพอจะนหน่โทรรถก่อนเนาะพอจริเนาะมีรถบาด,ดนีแน่แน่คนมีรถฮะเฮ้เบอร์อ <c ười> <c ười> อแล้วไงเบอร์แล้วกับปิดเครื่องเลย โทรศัพท์อันเที่เอาเบอร์เราปิด,ด,ดอ,อ่ะรับอ่ะพี่น้องเลยเนาะตัดขาม,มาบัดน,นี้อยู่ด้านแล้วถ่ารถพี่น้องเลยเนาะระดำกาล่มดีเชยยังบ่เมื่อมวนอยู่ปะมืวอน,นี้มวนปะมวนมวนได้พอจันเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยดื่มโทรศัพท์สนเลยแม่ ลืมโทรศัพท์อยู่รถแท็กซี่เพื่อนขึ้นรถอยู่โรเปีนซันแล้วก็มาอยู่หน้าด้านไทยนี่แหละพี่น้องเนาะก็ลืมโทรศัพท์อยู่รถบะนี่นะแล้วก็โทรศัพท์เราเป็นโทรศัพท์อ่าที่เพื่อนถ่ายคลิปเนาะเครื่องที่เพื่อนถ่ายคลิปประจำนะพี่น้องเลยก็เลยดีท่อเพื่อนความจําดีแน่จำเบอร์แท็กซี่เพื่อนได้พี่น้องเลยเนาะ จำเบอร์แท็กซี่ได้แล้วก็เลยขอยืมอ่าเบอร์โทรน้ำเอื่อยใจดีเพิ่อนอยู่แถวด้านานี่แหละเนาะโทรหา<ป>โทรหาไ,<ป>ไอ้แท็กซี่เพิ่นโลยก็เลยหายไอ้แท็กซี่เพิ่นกลับมาส่งอีกรอบหนึง่งจาา่ายค่าเสียเวลานเราสองร้อยห้าสิบ <c oughs> อันตอนเรามาสง่งเขาอยูโรเปนซันมาด้านเนี่ร้อยห้าสิบหนึง่งบัตรจ่ยายค่าโทรศัพท์เราสองร้อยห้าสิบ เออเรากลับมาอีกรอบพี่น้องเลยเทุกใจค่ะโทรศัพท์แพงกว่าใจาค่ะคนอ่าสองสามสี่กลายเป็นว่าสี่แ้อ่เสียมาหาันพี่น้องเลยอันนี้รถทัวร์เพื่อนเนาะทัวร์ท่องเที่ยวเพื่อนบอกตอนนี้เรากำลังถ่ายรถทัวร์ข้ามฟังอยู่พี่น้องเลยนะเพื่อนว่ารถข้ามฟังนี้ทุ่มหนึง่งรอบสุดท้ายพแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวนลาหกโมงครึ่ง thải từng chim mòng đã đủ đơ thải từng chim mòng các bác già nè đang cá trót vô xe nó sắp chia thua sập vẫn đi đó thì chầm bờ đâu đây nó sẵn ui hà cả cẩn thua taxi mà lặp ở rồi bị mà xong đàn, búp, lướm bẩn lướm được thô, chư nè bờ đâu ก็เลยโทรให้เอื้อยเพิ่นขอความช่วยเหลือนําเอื้อยเพิ่นอยู่แถวด้านนี้แหละพี่น้องเอ้ยให้โทรหาเบอร์นี้ให้แน่ว่าเราก็กลับมาส่งอ้ายซี่เพิ่นก็ได้ถือว่าโชคดีเนาะขายจักนอยคือสิได้เมืลบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเมือได้หยังบ่ได้หยังพากันมาดินพาตะดมาดินม่วนซื่อดอกเพิ่นได้ดินเพิ่นได้ดินของดินเพิ่น คนกระตุกทางฝั่งเฮาคือตกแล้วพี่น้องเอ๋นะเดี๋ยวหมอกขนไอน์ทางนะตัวรถไปเที่ยวทางไหนเด้นี่เนาะหนึ่งคันหนึ่งคันตัวบริษัทบ้าพี่น้อง านัง่งนะแม่เห็นไหมเฮ้ยเออนั่งพี่นั่งพี่ปลาดุงเหยียบค่ะบ่อนนั่งนี่นว่าเรากลับมานั่งพี่นั่งค่ะรถต่อไปพี่น้อยอีกครึ่งชั่วโมงอ้าเนาะโดนเตอรเพราะว่าเขามานั่งอยู่นี่กับประมาณเท่าที่เดี๋รว,วมๆนั่นชั่วโมงนึงพี่น้อยมาถ่ายถารถถามฟังเลยเนาะ พอเมื่อนเพิ่นเม่ได้บร,นะริจิเนาะขอหอยเมื่อไ่เถอะพอหอยหนาต่างเมื่อไนข่ามฝากน้ำองกับพอ <c oughs> ่อมวนนี่หนูเนาะมืดเนี่ยเรนะาจะไปไหนกันใช่มา,าเรือนเหน็ยนยังโตวันนี้อย่งกรเกาะกระดูกไก่ปลาดุงเลยเอากระดูกไก่มาแต่ฟังไทยบูม,มาเห็นโตอยู่เล่วอีก ไก่ยูไทยแสบไปดีนี่ปลาดุกน่องไก่ไ,มามาดไ,ได้ยังมามืหอนี่ไม่อด้ยังบ่มีไผ่ได้ยังไหนมือีิมีแต่ไม่ได้ได้ไม่ได้ขิ้มท่าผิวพอจันได้มากหนาชวนน้องเชื่อได้ยังพอจันมากหนาซิวได้ออยินข้าวข่ายังข่าพิซ่าเข่าปิ๊นี้ อืมเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดงามๆนะขอบใจเด้อพอใจแม่รัดขอใจป้าลุงน้ำโด้ยมวนได้ไหมเนาะถือใจได้ไหมเนาะโอเคเนาะย็นเก่งได้ไหมเราเด้อเป็นคนูีคนดีของพอจใจแม่รัดของป้าลุงนั่นเองเด้อสี่ปีที่อยู่น้ำกันมาป้าลุงเลยเฮ็ดไว้ใช่นกั แต่กความหักความเพงแล้วกับสาตวตะรำเลยพี่น้องไงประจานน้นนาแ่เลยอ้า่้ใช่ยูน,นะไดูไปไปสอเราอร้าแล้วปาลุง,องอเอ้นเดลาปารุงแล้วลปเป็นยังไงกินลายได้เด็มกินลายพุ่ะเดี๋จะชูไปไปเอา <c ười> นี่นี่บ้าวีได้แม่ปละ ไปลาปารุงสบายดีปารุงเด้อเฮาเทือนแล้วบ๊ายบายขอบคุณขอบคุณปาดุงบ๊ะจุบุจุบุนเด้อเนาะที่หางแดงเอ็นดูแต่ดำเพิ่อนวันนี้ได้ไปเที่ยวชมใจได้ดีใจหัวแตกแต่แง่ยิ่งเปื่อยๆอยู่เนาะเอ้ยมีความสุขความสุขของรูปก็คือความสุขของเวลาปัจจันเนาะด้านที่ปีละหุนพูดแล้วบันนี้ ถ้าพอจันเก็บเงินเก็บคำได้มีรถมีล่างไปไทยมิได้อเองมิได้จังได้ไปวันนะี้เนาะเพราะว่าเขานาาาดดั่งถารถกาโดาานโดนพี่น้องเลยชั่วโมงกลัวนั่งถารถขังมาเนาะเอาซื้อตัวรถรถอย่างรถทัวร์รถเมย์เนาะดีรถเมย์เดินเมย์ดดดดน,นะคะนั่งถาวนนันรอบสุดท้ายทุ่มหนึ่งครัวันมาตอนตอนหกโมงพลีเป็นหกโมงอันทุมนท่มหนึ่งทุ่มครึ่งพลีเป็นมาน ไจดังครับเนอะเธอซาพ่อจันก็เกือบปรอดลีถ้ามีพี่แท็กซี่เพิ่นกะใจดีหน่อยเพิ่นกะวนกลับมาให้กับบ้านจันเพิ่นกะจือเบอร์แล้วเนาะขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยที่เอาเบอร์โทรหาแน่หน่อยขอเอาบริษัทซิมไทยนี่บพ่อจันดึงเธอซาไปรถก็เลยขอเบอุญ พอศัพท์น้าที่เอื้อยเพิ่นอยู่แถวนั้นแหละเนาะโทรหาอีทอพ่จันเพิ่นจำเบอร์แก๊บได้แก็บบอกเพินเออเ่นเทซี่เมื่อวันแท็กซี่แบบนั้นได้พี่น้องแล้วเป็นรถนั่นนะ่ะเพิ่นแก็บบอกให้เพิ่นกระจายดีวนกับมพ่อจันให้เพิ่นหาเสียเวลาก้มามสองร้อยห้าสิบตอนเขาจ้างมานั่นร้อยห้าสิบ <c oughs> ได้อำนาปละลุเด้อสบายดีประชจกุสุคน <laughs>